อ๋อสวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ วันนี้เราอยู่กันที่ไหนครับ
บึงสีไฟ
จังหวัดอะไร
พิจิตรตำบลไผ่หลวง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไผ่หลวงแล้วครับอ่าเรามาทำอะไรกันครับวันนี้
ให้อาหารปลาช่อน
นี่ค่ะ
มันใช่ปลาช่อนเหรอฮะ ไปงั้นเราไปดูก่อนนะครับว่าเราจะให้อาหารปลาอะไรกันดี
นี่ค่ะเขาอ่านว่า
ไปนู่น
ไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยดูที่มีอาหารอะไรให้ปลาได้บ้างระวังรถด้วยนะครับ อ่า ไปร้านไหนครับเลือกเลย ปลาจับมือน้องด้วยครับ ในการ ให้อาหารปลากันนะครับเป็นวันหยุดมาทำกิจกรรมให้เด็กๆในช่วงปิดเทอมนะครับ มาไม่ได้มา
เมื่อกี้
เอากี่อันเอาคนละอันไปเอาคนละอันอ่า กี่บาทครับ
ยี่สิบ
เอาเอานี่เอาเงินไป สองคนนะ นี่ครับโอเคเชเบลให้เลย
จ้าขอบใจมากลูก
โอเคไปได้ของแล้วเราก็ไปกันดีก้ว่าไหนดูซิได้อะไรมา
โอ เยอะมาก ขนมปังนูเทลล่า
ขนมปังปอนไม่ใช่ขนมปังปอนครับ
ปังเลี้ยงปลาจ้า
ขนมปังเลี้ยงปลาโอเคไป ไปกันเลย
เห็นไหม
อ๋อปกติเราให้กันตรงที่มันเป็นแดดเหรอ
เห็นไหมเห็นไหมปลาปลา
ไม่ ไม่ตรงที่มันเป็นร่มๆครับ
อืมร่มๆเหรอมาปลาดูมีไม่ค่อยเยอะเลยนะเนี่ยฮะ
หรือว่าจะเข้าไปข้างใน
เราวิ่งไปหานี่กว่าเดี๋ยวภูฟ้ากับเชเบลสามสองหนึ่งวิ่งไปให้สุดทางเลยนะสามสองหนึ่งไป พันปลาเฉลิมพระเกียรตินะครับ มีโซ่ด้วยโอเค
เดยวมานี่มานี่เดี๋ยวหนูทำให้
โอเคครับโอ้โหหนักมาก
ใช่หนูบอกก่อน
โอ้มีอะไรอยู่เนี่ย
นี่จระเข้ของปลอม
พี่เท่เหรอโอ้โห
นี่ของปลอมนี่ของปลอม
ของปลอมเหรอชื่ออะไรเนี่ยอ่านอ่านนี่นี่มันอ่านว่าอะไรภูฟ้าอ่านให้ฟังสิ
อ่านว่า
เด็กไปกัน
เจ้า สุร
เด็กมาตรง
ี
อ่าฮะไหนไหนมีตรงไหน
นี้ นี่ตรงนี้นั่นเอง
มันคืออะไรเนี่ย
บอกปลาจี
เออ
เด็กมันมีตรงนี้ด้วยนะ
เราจะให้อาหารตรงไหนล่ะ
นี่มันมีตรงนี้ด้วยปลา
เอาเหรอ
เฮ้ยเด็กเด็ก
ไหน มีปลาอยู่ข้างในด้วยเหรอ
มีนี่นี่
ปลาอะไรล่ะนั่นน่ะฮะ
แล้วก็มี
อืม
ปลาน้อยมันอยู่ตรงนี้
อืม
แล้วนี่ไม่ไปให้อาหารปลาเหรอ
อ๋อ ให้อาหารปลานี่ไหมอันนี้ไหมอ่าอ่า คนละถุงคนละถุงถุงละห้าบาทนะ
เด็กตอนนี้ก็มี
อืม
ห้าบาท หนึ่งอันพอหนึ่งอันพอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเงินให้ก่อนลูก
หนึ่งอันพอหนึ่งอันพอ
สองอันคนละอันไปเลยคนละอันไปเลย
ต้องขอนี้ด้วยนะ
ได้คนละถุงเลยลูกโอเคครับเอาไปเลยไปถุงละถุงพอแล้วครับผู้ฟ้านี่ครับ โอเคไหน
มันมีปลา
ไหนปลาอะไรครับ
นี่ปลา ปลามันลอดช่องแล้วก็นอนอยู่
มันมันตายแล้วมั้งเนี่ย
ไม่ตายมันนอน
ตายแล้วล่ะ ตายแล้วแน่ๆของปลอมเหรอ
ของปลอม ใช่
อันนี้ว่ามันตาย ซีแง่เลยดีว่า <laughs> อย่าไปเคาะลูกห้ามเคาะ
หายครับ
เจ๊
เออ
อาจจะอยู่
ซีแง่แก่เลย
ปลาไหลหรือเปล่าเนี่ย
เด็กเด็กดูตรงนี้
เออ
เด็กเด็ก
ซีแน่ๆอ๋อ
เด็ก
โอเค
ปลาไปให้อาหารปลาเลย
อ้าว นู่นไงเอาเราไปให้อาหารปลากันครับ
เด็กตรงนี้
ไป
ระวัง
ออกไปเลยชาเบลออกไปเลยค่ะ
เด็กตรงนี้ก็มี
ออกไปทางนี้เลยค่ะ
เด็กมาดูตรง
มาทางนี้ค่ะเชอเบล
ตรงนี้มีค่ะตรงนี้มีปลา
มาทางนี้เลยมาทางนี้เลย
เด็กตรงนี้ก็มีปลา
จ้า อ่าออกไปเลยออกไปเลยเตรียมไปให้อาหารปลากันนะคะ บึงสีไฟสวัสดีปีสองพันยี่สิบสอง อ่าใครจะให้ก่อนโอ้โยนไปเลยนั่นไงเดี๋ยวดูที่จะมีปลาเยอะขนาดไหนกัน
หนึ่งพันตัว
อืม ยังไม่เห็นสักตัวเลยเนี่ยฮะ
ทำไมไม่ให้เจเบลดำน้ำเข้าไปดูจะได้มีตัวอะไร
ไหนไม่มีปลาสักตัวเลยเนี่ย
ไปโยนที่ริมระเบียง
ปรากฏว่าตรงนี้ให้อาหารปลาไปไม่มีปลาสักกระตัวเลยครับ
ก็มันมีแดด
คง มันมีแดดโอเคคงจะต้องย้ายที่กันแล้วล่ะเดี๋ยวเราไปดูกันที่อื่นนะครับคิดว่าเป็นที่ให้อาหาร
นี่ตอนนี้มันอาจจะมีนก
อาจจะเป็นเพราะมันร้อนมากเกินไป เดี๋ยวลองไปดูที่อื่นกันนะครับ โอเคย้ายที่กัน เปิดแล้วปิดด้วยระวังนกเข้า
แดด
และนี่ตรงนี้
อืม อ๋อตรงนี้แหละตรงนี้แหละเรียกว่าตรงนี้แหละ
อันไงปลาเต็มเลยอ่ะ
เยอะหรือเปล่านะ
ปกติเขาจะไม่มีท่อพี่ภู
โหปลาเยอะเลย โอ้เยอะจริงมีนกมาแย่งกินด้วย
นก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  อันนี้
อ่าวางไว้เลยวางไว้เลยครับ
เดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูจะให้อันนี้
เออ
นกมันชอบกินขนมปัง
โอเคนกก็กินขนมปังจริงเหรอ
จริงๆแป๊บนึงเดี๋ยวพอนกได้กินนะนกมากันเต็มเลย
เออ เออ จริงเหรอโอ้มันมีอยู่แค่สามตัวเองเนี่ยมันจะมาตอนนายกมันมากี่ตัวเนี่ย
หนึ่ง
ดูปลาดีกว่าปลาเยอะมากเลยอะตัวใหญ่เท่าแขนเลยเนี่ยเนี่ย โอ้ตัวใหญ่มากตัวใหญ่มาก
ดิ
น่ากินไหม
น่ะ
ฮะ
น่ามาก
ปลาน่ากินหรือว่าอาหารปลาน่ากินครับ
ปลาหน้ากินผมจะเอาไปเอาไปทำปลาดุกย่าง
ปลาดุกย่างเลยเหรอโอเคน้องเชยอยากกินกับอะไรครับ
อยากกินปลาดุกย่าง
อยากกินปลาดุกย่างเหรอโอเคโอเคงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดีจับไปย่างให้กินดีไหมอ่ะ
นก
แล้วนี่โดนกินก่อนแน่
อืม
ปิ้ว
โอ้เยอะมากเลย
Daddy ครับหรือว่าเอาขนมปังใส่กับไอ้ดี้แล้วก็กลายเป็นขนมปังขนมเม็ด
เออขนมปังอัดเม็ดเหรอลูกฮะ
หนูลองทำดูไหม
ระดมยี
ไหนจะทำอะไรนะครับ
ทำขนมปังเม็ด
ระดม
อืม
ระดมยี
อาหาร ผสม
อืม ทำอะไรครับเนี่ยฮะ
ทำอาหารเม็ด
เออ
ไอเดียมันจะชอบไหม
อืม
แล้วก็ประกบกัน
โอ้โห นี่มันอาหารเขาเรียกว่าอะไรตั้งชื่อไว้ว่าอะไรแซนด์วิชเหรอหรือว่าอะไร
แซนด์วิช
อืม
เย้
โอ้ จะกระโดดกันไหมเนี่ยโอ้โห
เห็นไหมทีเดียวมันแยกกันเลย
เรียบร้อย โอ้ เกลี้ยงเลยด้วยความรวดเร็ว อืม
เอาอีกแล้ว
ลองค่ะ
สามชั้นนี่เป็นแซนด์วิชสามชั้นนะครับ
เป็นวิทบ้า
เอ่อ
โอ้โห
โหแล้วมันเสียงอะไรน่ะ
ทีเดียว
โอ้โห อืมไหนดูสิไปอยู่ไหนแล้วนะหายไปแล้วด้วยความรวดเร็ว โอ้โหเยอะมากเลยนะครับเยอะมากเลย
เห็นไหมตรงนี้มันมาเต็มเต็ม
อ่า อือหือ อืม
ในนี้มันมีปลาทองเนี่ยนะ
ปลาอะไรนะ
ปลาทองมันก็มีแต่ปลาแต่
ไม่น่าจะมีหรอกปลาทองก็ต้องน่าจะโดนกินไปหมดแล้วสิ
ไม่มันยังไม่โดนกินมันอยู่ใต้นี้มันยังไม่ยอมกินปลาตัวมันมาไม่ทันปลา
อ๋อ
ปลา ปลาทองมันมาไม่ทันมันเดินช้าค่ะปลาทอง
อืม
มันก็ตัวสีดำมันเยอะมันก็เลยแย่งกันกินกันหมดเลย
อืม
ปลาทองมันไม่มีอาหารกินเลยมีแต่น้ำ
อืมจริงเหรอโอ้น่าสงสารไหมมันมันเลยแต่กินกินแต่น้ำใช่ไหม กินน้ำ
อร่อยเลย
อ่า โอ้ หมดแล้วด้วยความรวดเร็ว
แล้วนี่ล่ะโอ้โหปลาทอง
เออ โอ้ปลาเผือก
นั่นไง
อือหือ
ปลาทองตัวใหญ่มี
อันนั้นมันคือปลาทองเหรอ
ใช่
มันคือปลาทอง
มีตัว นี่ไงตัวเล็กนี่ไง
อ๋อ อ๋อ <laughs> มันไม่ใช่ปลาทองมั้งลูกนะเขาไม่น่าจะเรียกว่าปลาทองนะ ปลาสวายไม่รู้เหมือนเอาจริงๆ daddy ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือปลาอะไรแต่ว่ามัน
เจ๊หนูเจ๊
แต่ว่ามันเป็นสีขาว
เห็นไหมมันไม่มีอะไรกินเห็นไหมหนูบอกแล้ว
เออเออปลาอะไรเดี๋ยวอืมสีขาวเลย อืม เท่ที่สุดเลยเนาะเออ ครับ โยนดาวกระจายขนมปัง โอ้มามาแล้วครับน้องพรฟ้ามาแล้วนะครับ
คุณจะโยนแบบ
เดี๋ยวให้แค่ขึ้นได้แค่ขั้นเดียวนะครับ
มา รู้ไหมปลาทองมันไม่กินขนมเลยค่ะ
อืม มันไม่ใช่ปลาทองมันคือ
ปลาเผือก
มันคือปลาอะไรอันนั้นครับหมามานั่นมันคือปลาอะไรครับเนี่ย
ปลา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 สวายแหละแต่มันเผือกไง
ปลาขาวๆปลาสวายแต่มันเผือกอ๋อมันคือปลาสวายเคี่ยวเป็นปลาทองกันอยู่ตั้งนาน
ปลาสวายเผือก
ปลาสวายเผือกไหนเรามาดูซิโอ้โห
อ้าวโอ้โหแฮร์รี่พอตเตอร์
โอ้ ยน้องพรก็มาด้วยนะครับวันนี้เรามากันครบครอบครัวสามพีเลยพี่ภูน้องเพยกับน้องพรฟ้านะครับ
อ๋อ
ไม่ไหวแล้วเหรอครับ น้องพรไม่ไหวแล้วนะครับจะกลับไปอยู่ในรถแล้วนะครับ
ไม่ไหวแล้ว
น้องพรไม่ไหวแล้วนะครับไหวไหมครับแง่ยิ้มแหน่แง่แห
ยิ้มหน่อย
แหแห แหหน่อยแหหน่อยแหน่อย
<laughs>
คือ มันจะทำอย่างนี้ครับ
เย้
นั่นไง
นึกว่าเป็นปลาทองมาตั้งนาน
หล่อ
อืม
รอที่รถนะครับ
โอเค
เอาไปเลยครับ
อืม
เป็นไงครับ
โอ้ อืม
นั่นไงตัวใหญ่
อ่า โอ้
โอ้ยไอ้นี่เป็นไง
ตรงนั้นใช่ไหมของพี่บูตรงนั้นใช่ไหมดูของ daddy นะ นี่ต้องมีการหักข้อ หักข้อสาม สอง หนึ่ง ว้าวเท่ากันเลย
เท่ากัน
<laughs> อืม มีไหม มีน้ำไหม โอเค เก่งมากครับ มาที่มาแล้วต้องล้างมือนะครับเด็ก
หิวน้ำค่ะของข้าว
ๆ ไปน้ำไปกินบนรถเลย
หิวน้ำ
ไปกินบนรถเลย ไป เดี๋ยวจะกลับกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาวิ่งแข่งกันนะครับ อย่าเพิ่งนะครับ เดี๋ยวดีจะวิ่งแข่งด้วย ดูซิว่าใครจะไปถึงอามาก่อนกัน สาม สอง หนึ่ง ไป เย้ มาเลย กำลังจะกลับกัน ดันมาเจอโบจระเข้ เด็กๆเลยขอที่จะลงมากันอีกรอบหนึ่งนะครับ
อาหารเลี้ยงเต่าจ้า
ลองดูซิว่า
อาหารเลี้ยงเต่าก็ปลาปล่อยเนี่ย
อ่า
ถุงยี่สิบ
มีปลาปล่อยด้วย
ห้าม อืม
โอ้โห
ถุงยี่สิบ
เออ
น่ะไปปล่อยนะ
เอ๊ะเอ๊ะ
ไปปล่อย
มีปลาปล่อยด้วยค่ะ
มีอะไร ปลาปล่อย
นี่ค่ะ
มีปลาปล่อย เอาไปปลามันจะโดนจระเข้กินไหมครับเนี่ย
แล้วก็มีผัก
โน่นปล่อยตรงโน้นน่ะ ตรงที่รถจอดน่ะ
อ๋อ อ๋อไปปล่อยปลากันใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ไปดูจระเข้
โอเค เอา เอาคนละถุง คนละถุงอ้าว
นี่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 อาหารเลี้ยงเต่าจ้ะ
แถมอาหารเลี้ยงเต่าหน่อยได้ไหมเอาสองถุงเนี่ย
ได้ได้ได้
นี่ให้โอเค เอาปลา เอาปลาทิ้งไว้นี่แหละลูก เดี๋ยวค่อยออกมา เพราะเราจะเข้าไปดูพี่เคกันก่อน
เนี่ยไปเลี้ยงเต่าก่อนลูกคนละกรรม
โอเค ขอบคุณมากครับ แถมผักให้ด้วย
อันนี้อะไรนะ
เอาไปให้อาหาร
อันนี้ผักเอาไว้ของใครเหรอคะ
เอาไปให้อาหารเต่าครับลูก เอาเงินให้คุณ
ไหน
นี่ค่ะ
คุณ คุณน้าก่อนนะ
เต่า
เอาขนมมา
ไปบอกให้เลี้ยง
นี่ค่ะ
อ่า
เต่าอันไหนล่ะ
เอาปลาไว้ตรงนี้ก่อนลูก เอาปลาไว้ตรงนี้ก่อน เออ ไม่ต้องเอาไปลูกเออ
แล้วที่เต่าอยู่ไหนล่ะ
แล้วดียังไม่รู้เลยลูก เอาเดินตามคุณป้าไปเลย ไปเลยทั้งสองคนนะครับ
หมดก็หมดก่อนก่อนลูกหมดไฟเข้ามาเลี้ยงแล้วหมด
จระเข้
อะไรอ่ะ
เอาโยนไปโยนไปโยนไป
เดี๋ยวนะ โหใจเย็นๆค่อยๆโยนก็ได้มั้งน่ะไอ้นี่ยังมองไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย เดี๋ยว โหนี่มีมีมุมตรงนี้ให้แอบถ่ายอยู่อ๋อมีจระเข้อยู่ตรงด้วยอาเชเบลโยนลงไปเลยเอาภูฟ้าโยนลงไปเลย
โอ้ผมโยนไปแล้ว
โยนไปแล้วเหรอเอาเอาไหนล่ะลองอ่ะ
จะเบลให้ผมอันหนึ่งนิดเดียว
โอเคเอาไปโยนที่เดิมไปโยนไปโยนที่เดิมตรงนั้นลูก เออ อ๋อมีรูเล็กๆให้เราแอบไว้
จระเข้กันตายแน่
มีจระเข้อยู่ด้วยที่นี่เขาทำกรงไว้เป็นอย่างดีเลยนะครับ นู่นมีพี่เข้อยู่นะ นั่นไงเห็น
เต่าตรงนี้ก็มีเนี่ย
อ่า อ๋อนู่นไงมีจระเข้กับเต่าอยู่นะครับนั่นไงผักโยนไปแล้วพี่เชอกับพี่ภูโยนอาหารลงไปให้พร้อมกับจระเข้ด้วยนั่นไง แต่แปลกดีนะครับจระเข้เขาไม่กินเต่า โอเค
ผมจะโยนอันนี้ให้จระเข้
อะ จระเข้จระเข้เขาไม่กินผักนะ
จระเข้จะได้แข็งแรงทนทาน
อ้าว เอาลองเดินไปดูตรงกลางซิว่ามีอะไรอยู่ที่นี่เขาทำ
แดดแดดมาตรงนี้
เขาทำปิดไว้มิดชิดไม่ให้คนตกลงไปเลยนะครับเนี่ย
แดดแดดมาดูตรงนี้แดด
ฮะ อ่าเดินนำไปเลยเดินนำไปเลยที่ถือกล้องอยู่ครับเดินนำไปเลย
แดดมาตรงนี้
โอเคโอเคเอาไปเลยไปเลยเดินนำไปเลย
มาตรงนี้แดดหนูเห็น
ใช่เป็นเต่าครับมันเป็นเต่าใช่มีทั้งเต่าทั้งจระเข้อยู่ข้างในเลย อ่ะเดินตรงไปเลยเดินตรงไปเลยดูสิข้างในมีอะไร อืม โอ้ จระเข้จระเข้จิ๋วเต็มไปหมดเลย โอ้ อืม โอ้โหใกล้ๆก็มีโอ้โหเต็มไปหมดเลย อ่ะ โอ้โหใช่เหรอจระเข้โอ้โหใช่หรือเปล่านะไหนไปดูสิมันคือจระเข้ปลอมหรือเปล่า อืม มือเอามือไปจับไปด้วยลูกอืม โอ้โหจระเข้อ่าพิจิตรเป็นเมืองชาละวันนะครับที่นี่จะมีไปตกปลา ไปโอ้โหจระเข้เยอะมากเลยค่ะเต็มไปหมดเลย ดูนู่นโอ้โห นู่นไงนอนเกลือนเลย เยอะมากกี่ตัวนะดูสิเนี่ยโอ้โหเยอะมากเลยครับตรงนั้นโอ้โหมันอ้าปากอยู่ด้วยสมกับเป็นเมือง เยอะมากเลยโอ้โหอ่าจระเข้กับเต่ากระดองเต่าไม่แตกครับมันเลยอยู่ด้วยกันได้นะโอ้โหตัวนั้นใหญ่มากบนนู่นน่ะ โอ้ ไหนอยู่ในน้ำหรือเปล่าอืม อืม
เยอะมากเลยนะเต็มไปหมดเลยอะ อืม
นี่
อืม
ตรงนี้มีใหญ่ครับ
อ่าฮะอ่าจะเบไปเร็ว
อ่ะทำไม่ได้
เอาผักคืนป้าเลยเอาผักคืนป้าเลยเอาผักคืนป้าเลยโอ
ฮะ
อ่ามันไม่ให้เขาหมดแล้ว
เค เอาให้ไม่หมดครับให้ไม่หมดก็เลยเอาคืนคุณป้าดีกว่า ใช่ไหมนี่นี่ของหนูอยู่นี่นะครับอันนี้อ่ะเอาไปปล่อยปลากัน
แก่แล้วป้าแก่แล้ว
ถือดีๆนะถือดีๆนะ ถือดีๆนะอ้าวไปเลยให้ผู้เดินนำไปเลย
ไปไม่หมดเคาะหมดโศก
ไปที่ริมคลองนะ ดูรถก่อนนะครับดูรถก่อนนะครับปล่อยเราจะไปกำลังจะไปปล่อยปลากันนะครับ รถลูกมีไหมโอเคไป
นั่นไงริมนั้นอะ
อืม
บึงสีคอ
นี่ ตรงนี้เลย
แค่
ค่อยๆนะค่อยๆนะค่อยๆลงนะเชอเบลค่อยๆลงนะครับ อ้าวหยุดอ่า อ้าวเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะใครจะปล่อยก่อนทีละคน
หนู
อ่าบอกพูดหน่อยสิว่าหนูจะมาปล่อยปลาขอให้ปลามีความสุขพูดสิ
ขอให้ปลามีความสุขแล้ว
อ่า
ใจดี
อืม โอเค โอ้โหเต็มเลย อ่าพี่ภูครับพี่ภูปล่อยปลา
พูดยังไงนะคะ
ขอให้ปลามีความสุขทำบุญขอ
ขอให้ป้ามีความสุข
ขอให้ความสุขทำบุญปล่อยปลานะคร
ทำบุญ ปล่อยปลานะครับ
ับ อืม
โยนเลยโยนเลย
อ่า
โอ้ยา
สาธุสาธุ
สาธุสาธุโอ้ยโอ้ยไป
โอเค โอเคบ๊ายบายปลาก่อนเร็ว
บายบาย
อ่าโอเควันนี้สนุกไหมครับ
สนุกมาก
สนุกค่ะ
เหนื่อยไหม
เหนื่อย
เหนื่อย
เหนื่อยมากโหดูแก้มเสียงสองคนไหนทำอะไรกันมาบ้างน้องเชิญหน่อยน้องบอกสิว่าทำอะไรมาบ้างครับวันนี้เมื่อกี้นี้
ไปเล่นเออก็ไปวิ่งแข่งกัน
เออเจออะไรเมื่อกี้เจอปลาอะไรเจอปลาอะไรบ้าง
ปลาสวาย
ไม่ ปลาสวาย
อ่ะ ปลาสวายสีอะไร
เผือก
สีเผือก
เผือก
ปลาสวายสีเผือกเลยเหรอคราวหน้ามามาอีกไหมฮะ
มาอีก
มา
อ่าอยากจะชวนเพื่อน
แม่ขอไปซื้อของเล่นก่อนได้ไหม
อยากซื้อของเล่นยังไม่ได้ค่ะเดี๋ยวต้องปิดคลิปก่อนนะครับโอเคขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเร็ว
โอ้
ต้องต้องบอกว่ายังไงก่อนนะ
อย่าลืมกดไลค์ subscribe แล้วก็กดแชร์
เออ บายบา
บายบา
ย
ย
บาย อืมเหนื่อยไหมครับภูฟ้า
สวยครับ
เหนื่อยมากเปล่าอ่ะ
มา
อืมเป็นอะไรอ่ะ
เหนื่อยมาก
อยากกลับบ้าน
เดี๋ยวกลับมากิน เค เอฟ ซี ไม่ใช่เหรอ
อื
ฮะ
ไม่ใช่
ม
ไม่ใช่
เออ
อยากกลับบ้านอยาก
แดดดี้
เออเออหนูว่า
ทุกคนสวัสดีค่ะตอนนี้เรามากิน เอฟ ซี กันค่ะ
เออ เก่งมากค่ะ
และยังจะกินอาหารกันค่ะ
โอเคค่ะอืมเอ้าทำอะไรกินอะไรกันอยู่ครับ
เค เอฟ ซีครับ
เอฟ ซี
อ๋อใครชอบกินส่วนไหนที่สุดครับ
ผมชอบกินไก่ป๊อป
อ๋อเชอเบลชอบกินไก่อะไรคะ
ผมชอบกินนี่
โอเควันนี้เล่นกันเหนื่อยแล้วนะโอเคกินกันให้สนุกเลยนะคะเอาบ๊ายบายเพื่อนๆเร็วบ๊ายบายยิ้มหน่อย